เอาเลยครับก็เจ็ดโหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับงงไหมวันนี้ งงนะ <laughs> คลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปที่ผมเนี่ยทำมาแล้วก็งงที่สุดเท่าที่เคยได้ทำ YouTube มาแล้วเว้ยคือผมเนี่ยหลีกเลี่ยงคอนเทนต์เนี้ยไปนานมากก็คือหลายคนเนี่ยขอเข้ามาเยอะมากเลยพี่เนมครับทำคลิปไปทำฟันหน่อยทำคลิปไปจัดฟันหน่อยคือ คือผมใส่ผ้าปิดปากนะครับคือ งงไหมแล้วจะทำยังไงวะหลายคนเนี่ยถามเข้ามาว่าพี่เนมพี่เนมเอ่อถอดเหล็กดัดฟันแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยคือเหล็กดัดฟันนะเฮ้ย <laughs> มันถอดไม่ได้นะครับไม่ว่าคุณจะมีความจำเป็นแค่ไหนเนี่ยมันก็ถอดไม่ได้ถ้าเราไม่ได้คิดอยากจะถอดเองและอย่างหนึ่งคือตอนนี้ผมก็ใส่เหล็กอยู่นะฮะนี่นี่ ใส่เหล็กอยู่นี่เลือดเห็นไหมนี่นี่เลือดนี่จับได้นี่โอเคไหนๆน้องๆอยากจะไปดูว่าเวลาพี่เนมไปทำฟันไปยังไงทำยังไงบ้างก็โอเคเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูและอีกคำถามหนึ่งคือคำถามที่ว่าพี่เนมเนี่ยถอดเหล็กดัดฟันตอนไปร้องเพลงหรือเปล่ายังคอยเนี่ยคือ เหล็กดัดฟันนะเฮ้ยเหล็กดัดฟันไม่ใช่แบบอะไรที่มันจะใส่แล้วถอดใส่แล้วถอดนะครับผมถ้าผมถอดเนี่ยผมต้องทำแผนใหม่ทำอะไรใหม่หมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นอะไรที่แบบจะต้องถอดเลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องเหล็กดัดฟันเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เราร้องเพลงแย่ลงอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวผมขอขับรถไปที่คลินิกดัดฟันก่อนแล้วกันนะครับผม เจอกันนะครับผมงงเหมือนกันนะคลิปนี้งงงงในงงงงหลายอย่างด้วย โอซูบูเป็นเวลาสามสิบวิเองเหรอเนี่ยโอเคโอเคโอเค ก็นะครับใครที่อยากคอมเมนต์ได้เวลาพี่เนม stream นะครับผมเพียงแค่กดสมัครสมาชิกห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับก็จะได้สามารถเปิดคอมเมนต์เวลาพูดคุยโต้ตอบกับพี่เนมเวลา stream ได้นะครับผมแถมยังจะมีสติกเกอร์ตามหลังชื่อแบบเท่ๆแถมชื่อเป็นสีเขียวนะครับและเจ้าสติกเกอร์เนี่ยยิ่งอยู่เป็นนานๆนะครับยิ่ง up level ยิ่งเติบโตเป็นร่างพี่เนมร่างเทพร่างหล่อได้นะครับผมแถมนะครับผมยังได้รับสติกเกอร์แบบเท่ๆไปใช้ฟรีด้วยนะครับผมแถมยังเข้าถึงโค้ดลับเวลาพี่เนม stream แล้วเวลาแบบเวลาพี่เนมจะพูดนู่นนี่เนี่ยเวลาหมดแล้วล่ะ สรุปแล้วขึ้นมาเดือนละสามโล
สามสามโล
ตั้งแต่คลอดมาขึ้นมาสิบเก้าโล
คลอดอะไรท้อง
เออตั้งแต่ท้องมา สังเกตที่หน้าดีๆทุกคน อันนี้ไปไหนเนี่ย
ไปฉี่
ไปฉี่ทำไมอ่ะ
ไปตรวจฉี่
ทำคุณหมอครับทำไมถึงต้องตรวจฉี่ด้วยครับ
จะเป็นการเช็คโปรตีนไหลขาวในปัสสาวะ ว่ามีความเสี่ยงเป็นเบาหวานหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อโอเคครับผมนี่คือมีความเสี่ยงเป็นเบาหวานเบาหวาน ต้องมาเช็คก่อนละกันวันนี้ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมก็มาถึงห้างแล้วนะครับอันนี้นี่เป็นคลินิกทำฟันของผมกับพี่กี้นะครับผมก็เดี๋ยวให้ดูนี่ อันนี้ชื่อคลินิกว่าอะไรครับ
วีซีเดนทันพัทค่ะ
อะอะไรนะครับอะไรนะครับ
วี ซี
พี ซี
วี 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 แวน
เอาเอาให้พี่พูดดีกว่า
วี ซี เดนทันพัทค่ะ
อ๋อครับผมเช็คได้ไหมครับว่าตอนนี้ผมทำมานานกี่ปีแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวเช็คให้นะคะแป๊บหนึ่ง
อ่า โอเคเดี๋ยวผมให้เขาเช็คให้นะครับว่าผมเนี่ยมาทำกี่รอบแล้วนะครับแต่ว่าที่เท่าที่ผมจำได้เนี่ยผมก็ทำมาเป็นปีแล้วเหมือนกันนะแต่ว่าก็ยังไม่เสร็จสักทีเพราะว่าผมอะ <laughs> ชอบมาสาย
อ่ะน้องเนมเชิญค่ะ
ครับเสร็จได้แล้วเหรอครับ
นี่พี่นี่สิบเจ็ดครั้ง
สิบเจ็ดครั้งใช่ไหมครับ
ใช่แผนของเรายี่สิบสี่ครั้ง ประมาณปีครึ่ง
อ๋อครบครบ
แต่ว่าให้มาต่อเนื่องมาต่อเนื่องไม่หายไปนะคะแต่หลังๆมามาต่อเนื่องอยู่สองสามเดือนนี้นะคะแต่ช่วงก่อนหน้านี้ก็มีหายไปด้วย
ครับคือผมอ่ะไม่เคยไม่เคยถอดถอดเหล็กออกเลยนะครับผมแต่คือว่าหลายคนบอกว่าพี่เนมอ่ะถอดเหล็กออกตอนไปร้องเพลงนี่ถามหมอเลยผมไม่เคยถอดเหล็กเลยใช่ไหม
ไม่เคยถอดเลยค่ะตั้งแต่ติดมายังไม่เคยถอด
ไม่เคยเลยนะครับถอดผมถอนฟันไปกี่ซี่ครับผม
ถอนฟันไปกี่ซี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวดูให้
คือถ้าสมมุติเราจะดัดฟันนะครับผมคือบางทีอ่ะเราก็ต้องถอนฟันนะครับเพื่อแบบให้หมอดึงฟันเข้านะครับผมขึ้นนะครับ
ของเนมถอนฟันไปสามซี่ค่ะมีฝั่งขวาบนซี่หนึ่งฝั่งซ้ายบนล่างสองซี่ค่ะเป็นซี่หลังเคี้ยวนะคะจ้ะ
อ๋อ ครับ สรุปง่ายๆครับว่าผมอ่ะไม่เคยถอดเหล็กดัดฟันแล้วใส่ใหม่นะครับผม <laughs> มันมีหลายประเด็นที่แบบผมถอดฟันช่วงที่แบบไปร้องเพลงอะไรเงี้ยจริงๆเราไม่เคยถอดนะอันนี้ยืนยันจากหมอแล้วนะครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก่อนจะไปนะครับผมอันนี้เราต้องเลือกสียางก่อนเว้ยคือตอนนี้ผมใส่สีสีไหนวะสีนี้สีนี้
ฟ้า
สีนี้อยู่ นี่ฮะ
ฟ้าไม่เคยเปลี่ยน
นี่น้องเนมมีสีอีกลูกมาดูนี่สีมีสีสลับมี chain two-tone มีหลาย
อ๋อ
อ๋อมันมีเฉด
สีเลย
โอเค
นี่ค่ะถ้าอยากนี่สีมีเยอะค่ะเราเลือกได้เนี่ย หน้าหวานๆใส่สีอะไรก็สวยนี่หล่อนี่
ได้
อันนี้สลับ
อ๋อ
นี่ค่ะสีเยอะ
ก็ที่นี่เขาก็มีสีให้เลือกเยอะนะครับมีอีกเป็นเยอะมากอันนี้สามารถใส่สองสีได้ด้วยเว้ยทุกคน
เยอะมากค่ะ สามารถใส่ได้อันนี้ chain เส้นเดียวมันมีสองสีเรียกว่า chain two-tone ค่ะ
รอบนี้ผมเอาสีไหนดีวะ
อย่างเงี้ยสวยไหมเนี่ยนี่เข้ากับสีผมเลย
เอานี้เหรอ ได้ได้เอามาวันนี้นะ
นี่ balance กับสีผมเลยสีเนี้ย
ได้รอบนี้ผมเอาวันนี้ก็ได้ก็ใครที่อยากจะทำฟันหรือใส่เหล็กดัดฟันก็มาที่นี่ได้นะครับ สาขาเมเจอร์ปิ่นเกล้านะครับผมของพี่กี้สีอะไรอยู่ตอนนี้
สีฟ้า
ไหน ไหนยิ้ม
นี่ไงแบบนี้
<laughs> กลัวอายขี้ฟันนะ
นี่แบบนี้เนี่ยเอาแบบนี้ไหมนี่มีสีรุ้งนี่สีรุ้งมาหมออันนี้หมอเขาจัดให้
ไหนครับ
นี่อยากได้สีรุ้งไหมนี่ไงตัวอย่างนี่ค่ะสวยนะใส่เสร็จแล้ว
ไม่ค่อย
อ๋อสีลุ้ง
มีหลายสีใช่สีรุ้งใส่เชนแต่เป็นสีรุ้งหลายๆสี
เฮ้ยรอบนี้ผมเอาสีลุ้งดีกว่าทุกคน
สีรุ้งใช่ไหมนี่
ได้ อันนี้ต้องบอกเขาว่าอะไรครับ
บอกเขาเลยเดี๋ยวหมอเขาจัดให้สีรุ้งนี่ค่ะที่ที่น้อง นี่คนไข้ที่นี่ทำนี่ค่ะอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างเอาแบบแจ่มๆไปเลย
อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ
จะได้ดังเลยทีนี้
<laughs> ถึงใส่มาคนดูก็ไม่เห็นฟันอยู่ดี ใส่ผ้าปิดปากอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูว่าตอนนี้ผมใส่สีไหนอยู่ครับผมอันนี้เอ่อตอนนี้ผมน่าจะใส่สีนี้อยู่ฮะนี่นี่นี่ใส่นี้ผมใส่สีนี้มาตลอดเลยนะไม่เคยเปลี่ยนเลยเคยเปลี่ยนรอบนึงคือเหมือนใส่เล่นๆคือสีแดงคือสีนี้นะฮะสีสีไหนวะอันนี้น่าจะไม่ใช่น่าจะเป็นอันนี้ อันนี้ฮะแต่ว่าตอนนี้คือผมใส่สีนี้เป็นหลักนะครับนี่ใส่นี้พี่กี้กับผมเนี่ยหมอคนเดียวกันนะครับคือตอนแรกกับผมไม่ได้หมอผู้หญิงนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยย้ายบ้านจากแถวนี้นะครับผมไปที่บ้านใหม่ของผมนะครับผมระยะทางเนี่ยมันก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ กิโลนะครับผมผมก็เลยต้องย้ายมาเป็นหมอคนเดียวกันเพื่อเวลามาเนี่ยก็ได้มาวันเดียวกันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมก็ต่อจากพี่กี้เลยนะครับผมเข้าไปเปลี่ยนพร้อมกันแต่ว่าผมจะได้ดูของพี่กี้ก่อนว่าพี่กี้เนี่ย <laughs> เปลี่ยนมาแล้วสีลุ้งมันจะสวยแค่ไหนนะครับผมขอรอดูรอดู สวัสดีคร
แฟนหันูอยู่ห้องนู้น
บ เอาเหรอพี่กี้สวัสดีนี่นี่คนนี้คือคุณหมอที่ผมทำด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับคุณหมอ
ครับผม
นะครับนี่อันนี้พี่กี้ทำอยู่แต่ว่าถ่ายตอนทำไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่ามันก็ป้าผิดกฎหมายนิดนึงแต่ว่าถ่ายให้ดูว่าเราเข้ามาทำจริงๆนะครับผมวันนี้เขาก็จะเลาะฟันกันหมดปาก
หมอหล่อ
<laughs> อะ
หมอหล่อ
เขาหลอกว่ะ <coughs> โอเคเดี๋ยวผมรอตอนผมเข้ามาทำเดี๋ยวผมจะค่อยมาทักทายคุณหมอนะครับ หลุดตัวหนึ่งครับด้านนี้
ขวาบน
ครับผม
ขวาหรือซ้าย ซ้ายบน
ซ้ายครับซ้ายซ้ายบนครับ
เป็นฟอง
สุดเลยใช่ไหม
ครับ ใช่โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเหล็กก่อนนะครับผมแล้วก็มาดูกันว่าผมจะเดี๋ยวถ้าน่าจะได้ดูของพิกกี้นะครับผมโอเค
ทีนี้เดี๋ยวขอมีการตรวจ
พูดเสียงดังไม่ได้
ครับครับไหนกัดฟันด้านในให้ผม
A few moments later.
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมก็เปลี่ยนเหล็กดัดฟันเสร็จเรียบร้อยเลยเขาเขาเรียกว่าการเปลี่ยนอะไรฮะ
อ่าเขาเรียกการปรับอุปกรณ์นะครับ การปรับอุปกรณ์ทุกครั้งเนี่ยก็จะมีการเอ่อขยับลวด ปรับลวด แล้วก็เพื่อเร่งการเคลื่อนที่ของฟันโดยใช้ยาง
อยากให้คุณหมอพูดถึงเคสผมนิดนึงว่าตอนนี้เคสผมเนี่ยต้องทำอะไรบ้างครับผม
อืมอืมเคสของคุณเนมเนี่ยต้องผมต้องบอกก่อนว่าถือว่าเป็นเคสยากนะครับ เพราะว่าคุณเนมทำการถอนฟันกรามซี่แรกด้านขวาไป พอฟันกรามซี่แรกด้านขวาเนี่ยมันหายไปเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันจะไม่มีหลักในการดึงฟันด้านล่างเข้ามา มันจะทำให้เส้นกึ่งกลางใบหน้าด้านล่างเนี่ยเอียงเฉียงไป ฉะนั้นในเคสของคุณเนมเนี่ยก็เลยจะต้องมีการปักเราเรียกว่า mini screw นะครับหรือว่าหมุดนะด้านบนเนี่ยสองตัวซึ่งมีแนวโน้มว่าอาจจะต้องปักอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แต่ปัจจุบันเนี่ยผมพยายามใช้ฟันกับฟันเนี่ยดึงกันก่อนให้มากที่สุดก่อนเพื่อให้คุณเนมเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดก่อน แต่มันเป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ค่อยได้นะ
ได้
อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อน
ไม่ไม่เป็นไรครับแต่ว่าผมว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้แล้วครับว่าปักหมุดเนี่ยมันเจ็บไหมครับคุณหมอ
อืมถามว่าปักหมุดเจ็บไหมระหว่างการปักคุยกันตรงๆนะครับผมไม่โกหกว่าไม่เจ็บแต่ที่เจ็บคือตอนฉีดยาชา
ท้อ
<laughs> แต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่ายังไงก็ตามผมเชื่อได้ว่าคนไข้ของผมแต่ละคนที่ปักหมุดเนี่ยนะเขาบอกมาว่าถอนฟันเจ็บกว่า
ถอนฟันเจ็บกว่าปักหมุด
ใช่ครับถูกครับแต่ว่าหมุดตรงนี้จะต้องดูแลให้ดีเพราะถ้าสมมุติเราดูแลหมุดไม่ดีหมุดตรงนี้มีโอกาสหลุดได้เนื่องจากเหงือกอักเสบนะครับ
งั้นผมก็ไม่กลัวแล้ว คือที่ผมเลือกที่จะที่คิดที่จะมาถ่ายวันนี้เพราะว่าเขาให้คำแนะนำผมดีมากเลยนะอย่างเช่นมารอบแรกผมก็โดนดุเลยว่าแปรงฟันหน่อย <laughs> พี่กี้ก็โดน
อืม อืม
เขาบอกให้คุณหมอบอกว่าให้ให้ดูแลฟันหน่อยให้แปรงฟันดีๆ
อืมเรื่องของการดูแลความสะอาดนะครับผมเชื่อได้ว่าคุณหมอทุกคนเนี่ยได้แค่บอกครับได้แค่บอกให้คนไข้ของเขาทำเพราะว่าผมไม่ได้ไปอยู่กับคนไข้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกไหมอย่างน้อยสุดเนี่ยคือหนึ่งวันนะครับมาเจอกันแค่หนึ่งวันในหนึ่งเดือนแต่คนไข้อยู่กับมันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยฉะนั้นคนที่ดูแลฟันที่ดีที่สุดอ่ะคือตัวของคนไข้เองนะครับ
อย่างล่าสุดอะคือผมอะทำเหล็กหลุดคุณหมอ
อือฮึอือฮึ
มันมีผลอะไรต่อการดัดฟันไหมฮะ
โอ้แน่นอนครับเหล็กหลุดมีผลแน่นอนคือในทุกๆครั้งที่เหล็กหลุดเนี่ยครับอย่างแรกเลยต้องเข้าใจก่อนว่าเหล็กในทุกๆซี่ของเครื่องมือจัดฟันเนี่ยครับมันเป็นเหมือนเอ่อรถไฟแล้วกันนะมันเป็นโบกี้รถไฟซึ่งถ้าสมมติเหล็กหลุดมันเหมือนกับรถไฟที่ตกรางไปฉะนั้นฟันซี่นั้นน่ะจะเคลื่อนไม่ตามรางตามลวดนะครับฉะนั้นก็พยายามดูแลเครื่องมือดีๆอย่าให้เครื่องมือหลุดบ่อยการที่เครื่องมือหลุดบ่อยก็คือฟันจะไม่เคลื่อนไปตามแผนและฟันจะเคลื่อนช้านะครับ
โอเคอาจารย์นี้เป็นเป็นคำถามของผมเองสุดท้ายจริงๆแล้วหมอคือผมเนี่ยยังต้องดัดไปอีกนานไหมครับ
ได้ ได้ อ๋อเอาตรงๆเคสของคุณ
ประมาณ
คุณเนมเนี่ยผมขออย่างน้อยน่าจะประมาณปีครึ่งแถวๆนี้แถวๆนี้นะครับ
อ๋อ ได้
ผมจะพยายามทำให้เสร็จนะครับ
ได้ครับ
จะทำทำเตรียมทำสุดฝีมือ
ได้ครับก็ขอบคุณคุณหมอมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เดือนหน้าครับ
เนาะ อ่ายินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ครับ
มาจัดกับหมออะไร
หมอคุณหมอซันนะครับ
อ้าว
คน
ผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อ
คุณหมออยู่ที่สาขาเมเจอร์ปิ่นเกล้านะครับผม
<laughs>
ได้ครับได้
คุณหมอใจดีมากครับผมอ่ะไงก็ขอบคุณมากครับ
<laughs> ยินดีครับ ได้ครับ
คุณหมอแนะนำดีมากเลยนะครับไม่ใช่แค่ดัดฟันหรือว่าอะไรอย่างเดียวคือเขาก็จะดูแลเรื่องความสะอาด
พกติดกระเป๋าได้ อันนี้เลือกเอาอันนี้มันเหลืออยู่สี่
ให้เราด้วยนะครับผมของผมเนี่ยจะตกเดือนละ หนึ่งพัน
เดือนหน้ามาได้เลยหรือว่าคลอดอ่ะถ้ามาไม่ได้หนูไม่ต้องมานะให้ให้เขามาคนเดียว
ห้าร้อยบาทนะครับถ้าเหล็กหลุดเนี่ยผมก็จะต้องเพิ่มเป็นตามจำนวนถ้าเหล็กหลุดนี่เพิ่มตัวเท่าไหร่นะครับ
คลอดก็ สามร้อยค่ะตัวใหม่ แต่ถ้าตัวเดิมที่เอากลับมาใช้งานได้ร้อยเดียว
อ๋อ อ่าก็คือว่าถ้าเหล็กหลุดก็จะเพิ่มสามร้อยบาทแต่ถ้ากลับมาใช้งานได้ก็หนึ่งร้อยนะครับ
หมอน่ารักค่ะ หมอใจดีบางทีหมอก็ลดให้ เอาให้เนมด้วย เลือกเอา
มันคืออะไรอ่ะ
นี่ไง เป็นเจลแอลกอฮอล์ค่ะ พกติดกระเป๋าได้แจกค่ะ
อ๋อ
ที่นี่มีของแจก
อ่ะโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบายกดไลค์กันด้วยนะ